สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ บรรยากาศยามค่ำนะฮะ พา FC มาดูแปลงดาวเรืองนะครับ ที่พวกเราปลูกกันตลอด ตั้งแต่3 วันก่อนนะทุกคนนะวันแรกนะวันที่ป้าจะเดินทางไปรับทนายก็ปลูกกันไปหน่อยหนึ่งนะฮะ ปลูกจริงๆจังๆก็คือวันที่ นะฮะ22 แล้วก็ 23 นะฮะนั่นคือเกือบหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มาปิดท้ายนะครับ นะในวันที่ 24 คือเมื่อเช้าวันนี้นะฮะ อีกประมาณ100 กว่าต้นนะที่นู่นนะมุมสุดท้ายนะเดี๋ยวพี่เสือจะพา FC ทุกท่านไปเดินดูนะให้รอบเลยว่าหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนั้นเป็นยังไงนะครับผม โอ้นะอาจจะมืดสักเล็กน้อยนะก็ต้องขออภัยนะครับนะแปลงนี้เป็นแปลงที่ป้าปลูกนะทุกคนนะครับ เปิดแฟลชดีกว่านะฮะ นี่นะครับป้าปลูกนะแปลงนี้นะแปลงที่1เลยนะฮะทุกคนนะครับ นะแปลงที่2นั้นเป็นของเฟื่องบุญชูนะฮะ แปลงที่3คือเสือพาไปนะฮะ นี่นะครับผมนะพี่เสือเอาพันธุ์ฝรั่งเศสนะที่มีแค่2ต้น นะครับป้าปลูกอันหนึ่งพี่เสือปลูกอันหนึ่งมาไว้ตรงกลางนะฮะแล้วก็มีสีเหลืองนวลนะฮะที่เป็นพันธุ์นะปกติพื้นเมืองของไทยเรานะไว้ด้านข้างเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆนะมาปลูกต่ออีกคนละแปลงคนละ2แปลง3แปลงนะ จนนะท้ายที่สุดนะเป็นการรวมตัวยูทูบเบอร์ นะ10 กว่าช่องนะฮะที่อยู่ที่นานะครับที่ไม่ได้เดินทางไปที่หน้าศาลมุกดาหารนะฮะ ช่วยกันปลูกนั่นเองนะครับผม นะจนมันแล้วเสร็จเรียบร้อยนะ เมื่อเช้านี้นะทุกคน นี่คือจุดสุดท้ายที่เราปลูกเนาะนะฮะเมื่อเช้านี้นะครับ ซึ่งดินตรงนี้นะฮะจะเป็นดินกรวดที่แข็งมากๆเลยเนาะนะก็ต้องใช้ นะพละกำลังในการขุดนะฮะอย่างมากมายนะฮะ โอ้เสียดายที่มาถ่ายช้าสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพา FC นะมาไลฟ์สดอัปเดตให้ดูนะชัดๆนะบรรยากาศยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะมองไปที่ลานองค์ปู่นะฮะทีมช่างยังไม่เลิกนะครับ ทีมช่างที่ปั้นองค์ปู่นะฮะตอนนี้ยังคง นะทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่นะฮะซึ่ง นะมีการปั้นนะก้อนเมฆขึ้นแล้วนะครับผมนะ ในบริเวณฐานทั้งหมด นะ1 2 3 3 จุดนะฮะ คาดว่าพรุ่งนี้นะฮะฐานที่4น่าจะแล้วเสร็จนะฮะ การทีมงานของทีมช่างนะปั้นเร็วมากนั่นเองนะครับผม โอ้แสงสวยงามนะฮะ เดี๋ยวพาเดินย้อนนะครับ ไปดูแปลงดาวเรืองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะของวันนี้ก็คือว่าพอเราปลูกดาวเรืองเสร็จนะฮะ ฝนก็ตกมานะครับทุกคนนะครับเราก็เลย นะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะฮะทั้งเช้าและเย็นเลยนะฮะ นะเมื่อวานก็ฝนตกถูกไหมครับผมนะ วันนี้ตอนบ่ายก็ฝนตกอีกนะครับ นี่นะโอ้สวยงามมากนะยามค่ำนะฮะ โอ้สวยสวยสวยนะฮะ นะมีหลายท่านนะฮะยังไม่ทราบเนาะนะว่า สระคุณลุงนั้นนะฮะมีบางมุมที่มองเป็นรูปหัวใจนะแต่หลายท่านทราบแล้วนะจากที่พี่เสือลงคลิปไปเมื่อเช้านี้เนาะนะครับผมนะครับ มองจากมุมไหนถึงจะเป็นรูปหัวใจปะตามเสือพาไป ไปดูกันเลยทุกคนนะฮะมันสุดพิเศษ นะครับสุดอัศจรรย์อย่างยิ่งนะฮะ อาจจะมืดเล็กน้อยนะครับผม ความลับกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วนะฮะ 1 2พร้อมหรือยังครับ <laughs> นี่นะครับทุกคนมองจากมุมนี้นะฮะ ต้องเป็นเลนกว้างเนาะนะฮะ ผมเห็นไหมฮะ นี่ครับผมนี่นะฮะ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ เป็นหัวใจนะทุกคนนะฮะ แต่เนื่องจากว่ามันมืดแล้วพี่เสือก็เสียดายไม่ได้มาถ่ายก่อนเนาะนะครับ มันเป็นหัวใจนะฮะ สวยงามมากนะชัดเจนมากเลยนะครับ นะใครอยากเห็นความชัดเจนมากกว่านี้นะ ถ้าท่านนะไม่ได้ดูคลิปเมื่อเช้าก็สามารถไปดูได้นะครับผมนะ ชื่อว่าสระรูปหัวใจที่นาลุงพลนะชื่อคลิปนะ แล้วก็บรรยากาศพรุ่งนี้จะชัดเจนมากกว่าเดิมอีกนะฮะ พี่เสือจะได้มาตั้งกล้องตั้งใจถ่ายยืนคุยกับ FC อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ช่องเสือพาไปนะครับ ยอดวิวดีมากๆนะครับผมนะพี่เสือก็ขอบพระคุณ นะผู้ติดตามทุกท่านเนาะนะที่เข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจแล้วก็นะหลายหลายท่านก็บอกว่าช่วยดูโฆษณาให้นะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะในจุดนี้นะฮะเรายังไม่ได้ ใส่ฟางนะครับผมนะแต่พี่เสือไปขนฟางมาแล้วเมื่อเช้านี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเราก็จะใส่ฟางนะ ทุกจุดนะฮะที่เราปลูกอ้าว อันนี้ลืมกลบดินทุกคน <laughs> นะไม่รู้ว่าใครลืมกลบนะฮะเพราะพี่เสือทำหน้าที่ในการขุดดินนั่นเองนะครับผม โอ้ลืมกลบดินนะฮะนะไม่เป็นไรครับผมนะ พรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่นะครับผมมาลุยกันต่อในบางจุด นะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ โอ้เนี่ยสวยงามมากเลยเห็นไหมดอกบานสะพรั่งนะครับ คือการกลบฟางแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ดินนะเขานะ เก็บความเย็นเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ได้มากกว่าเดิมแล้วนะฮะ เวลามีแดดเผาลงมาเนี่ยนะครับจะ ให้ระเหยช้าลงนะครับผม นะโชคดีจริงๆนะที่ นะทุ่งนาลุงพลนั้นเรามีฟางเนาะเยอะมากนะฮะ หลายดอกหลายต้นนะเริ่มออกดอกแล้วนะฮะ งดงามจริงๆนะครับ แม้จะยามค่ำคืนก็ยังสวยงามเนาะนะครับ แป๊บเดียวนะมืดเร็วมากทุกคน จะเห็นว่าตอนพี่เสือถ่ายคลิปนะครับ ตั้งแต่เมื่อ 8 นาทีที่แล้วยังไม่มืดขนาดนี้นะครับ เผลอแป๊บเดียวมืดเสียแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะ นะเป็นช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะครับผมนะ มันจะมืดเร็วมากนะครับ นะฝั่งนี้เราก็นี่นะครับ นาข้าวของเรานะเหลืองทองอร่ามเต็มทุ่งแล้วนะ พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่มีพายุเข้ายังมีฝนตกอยู่เนาะนะครับต้องผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนสัก 3-4 วันนะฮะ ถึงจะเริ่มเกี่ยวข้าวนั่นเองครับผม นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำนะครับ จากทุ่งนาลุงพลนะขอบพระคุณ FC ทุกท่าน นะที่ช่วย การรับชมคลิปดูโฆษณา แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทีพีสกิน ทีพีคอฟฟี่ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนนะฮะแล้วก็ ใหม่ล่าสุดทีพีโกโก้นะฮะ 0927947526 ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับโอ้มืดเร็วจัง แป๊บเดียวเองมืดแล้วเนาะนะครับ